ที่เขามาจากสวิตอะค่ะเขาจะถ่ายรูป
เรียกมาให้หมดเลยเร็วลาแล้ว เดี๋ยวเก็บของแล้ว
ถ่ายสักสองสามรูปนะ ไม่รู้จำได้
ครับ มาอีกว่าพรุ่งนี้มาอีกวะ
แน่นอน
นอนนี่นอนหมดเลยป่ะครับ
เยอะค่ะ12อีกแล้ว
ฮะ
12อีกแล้วเมื่อวานก็12
พรุ่งนี้ได้เหมือนเดิมครับเวลาเดิมครับ
อืม
ฝากเก็บเกงในหน่อย ใช่
เอาพิตตี้นะ
แหมพอพูดเกงในปุ๊บตาโตเลยโอ้โห ที่นี่แม่งโคตรอันตรายเลย
น้องก็ยังไม่อะไร
เหรอ
เอากางเกงในอยู่
อืม
ไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
มาด้วยมาด้วย โอเคนะครับเจอนะครับ ขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกัน
เรื่อง30อ๋อค่ะพี่พรุ่งนี้เจอกัน
ครับเขินเจอกัน
โอ้ ไม่เดินก็ถ่าย
ยังไม่ครบ500 รูป
<laughs>